สวัสดีครับมื้อนี้เราจะมาตีตะขอกันครับ ตะขอสร้อยครับพี่น้อง แล้วให้มาดูขั้นตอนในการทำตะขอสร้อย
คือบ่เขาคนไปไหนไปดูของแล้ว
มันจะเป็น ลวดอย่างนี้ เป็นทรงไอ้ลวดนะครับเดี๋ยวมา ตี
ตีให้มันเหมือนไม้จิ้มแจ่ว
แมนคล้ายๆไม้จิ้มฟันแหละครับ ตีให้ปลายมันแหลมครับให้ปลายมันแหลมออกให้ปลายมันตูนะ ให้ปลายมันแหลมออก อะไรงอหัว อันนี้เป็นขั้นตอนแรกครับ
อืม
แล้วเราก็จะไปกลึงให้มันกลมนะครับ
พูดเสียงดังแท้
เราจะชั่งมาให้มันได้น้ำหนัก
ตะขอของไม้ไง
วิธีการตีก็ไม่ยากครับ ตีให้ปลายมันแหลม คล้ายๆไม้จิ้มฟันนะครับ ตีตรงเหลี่ยมๆมา เดี๋ยวเราจะไปดูตอนหักด้วยพี่น้อง เดี๋ยวผมตีแล้วกันเดี๋ยวจะเบิ่งตอนหัก หลังจากที่เขาตีเสร็จแล้วพี่น้อง แล้วเราก็จะมาเผา วิธีการวางตะขออย่างถูกวิธีนะครับ จักน้อยกันหลงเนี่ยผมว่านะ
มั่ว
เราจะเผาไฟให้อ่อนก่อนครับ แล้วเราจะมากลึง
พอเมื่อถือไฟแล้วมันก็จะอ่อนอ่อนอ่อน
เหลือง ใช่ เดี๋ยวเราเผาไฟกันเด้อ
อย่ามาใกล้ของหนูได้
แล้วก็จะมาเผาด้วยครับพี่น้อง พอมันแดงแดงมันจะอ่อนครับ แต่บอลละลายด้วยครับ เราจะมากลึงกันตอนนี้ วิธีการกลึง ก็จะประมาณนี้แหละครับ กลึงให้มันเรียบ
ให้มันกลม
เสียงดังเสียงดังไปเอาเข้าไปเบื้องต้นหักเลยครับ อันนี้หักไปแล้วครับชุดหนึ่งครับ เป็นตะขอสร้อยคอ ข้อมือกำลังจะตามมาทีหลัง วดแล้ววดแล้ว หลังจากที่เราได้กลึงเสร็จแล้ว กลึงเสร็จแล้วพี่น้อง แล้วก็มาวางไว้เป็นคู่เป็นคู่ หักเสร็จเขาจะไปทำสีครับ อันนี้เป็นข้อมือตุ้งติ้ง เป็นตุ้งติ้งครับ ดาวใจ
อืม
เอาวางในแผนกหักมาหักครับ วางเรียงเลย แล้วก็จะแยกสอยกับแยกตะขอไปต้มสี ก็น้ำกรด น้ำตะไล มันจะมีแผนกหักอยู่ครับคนหนึ่ง
ขอบคุณนะ
เขายังมาเปิดเผยหน้าตา หักตะขอมา20
ตอนนี้
กว่าปี
อันนี้ก็เป็นหางมาเด้อ
ถูกไล่ออกไป 3 เทียครับ ก็จะมาเลี้ยงไว้ อันใดพ่อรักไปขายครับเอาไปขายครับลูกพี่ก็อยู่ วิธีการวาง แล้วก็จะม้วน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  ครับ
ประมาณนี้ โอ้ย ทำตัวโฟกัสอยู่ ทำไมไม่โฟกัสให้กันเลย เป็นที่นี่เด้อ นี่คือ
ก็จะวางวางวาง วางจนหมดนะครับ เป็นการตีตะขอแล้วก็ทำสีส่งร้าน
ขั้นตอนสุดท้าย จะส่งร้านแล้ว นี่คือขั้นตอนสุดท้าย จะส่งเจ้าของร้านแล้วเด้อ
ที่นี่ประมาณ90 เซนครับ2 สลึง 2 สลึงข้อมือ
ชิ้นค่ะ แล้วเราก็มาแต่งให้มืออื่น
มันไปเรื่อยๆครับจนมันหมด มันก็ ใช้เวลานานอยู่ครับ ผมว่ามันหลายขั้นตอนนะ ครับ
ช่วยกันทุกช่องนะคะ
ครับครับครับ เราก็จะทำไปจนมันหมดนะครับ
มันบ่ตายตัวว่าเราต้องเฮ็ด มุมท้องมันให้เท่ากัน
เขาบ่ตายตัวแล้วครับเขาต้องวางให้ตรงกัน
เว้ย ผู้เอาน้ำตัวนี้นะ เลือกแต่ตะขอใหญ่เจ้าของ ตะขอใหญ่ หรือว่าตะขออ้วน ต้องเบิ่งวิธีเบิ่ง ว่าเราจะเอาท้องเรา
ผมก็วางจนหมดใกล้หมดแล้วครับใกล้หมดแล้ว โอ้ คักแล้วนะคักแล้วนะ
เฮ็ดนี่ก็ไปช่วงบ่ายช่วงนั่นล่ะเฮ็ดตะขอคอแล้ว เรื่องของหนูนี่ได้แต่ตะขอคอเด้อ ตะขอท้องมันค่อยยอมแล้ว
ไม่เปล่ารำคาญนะพี่น้องมันหลายเบิด ไว้ที่สุดแล้วนะ ไปเรื่อยๆสบาย
โอเคอันนี้เราก็จะมาแต่ง
สร้างได้นะครับเรียวนะ
แต่งตะขอให้ด้วยกัน
หลังจากที่เราวางเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ ยืนเซเฮยืนเซแล้วเราจะแยกตะขอก็แยกใส่ออกจากกันครับ
รีวิว
หลังจากที่เราวางเสร็จแล้วพี่น้อง เราจะมาแยกตะขอ
ซอยแม่ เนี่ย อยู่ตะขอทำตะขอก็บ่ได้
แยกตะขอจากสอยครับเราจะเอาสอยไปต้ม ต้มน้ำกรด
แต่กระเดียดเดียดเป็นการอยู่
ต้มไป ทำความสะอาดนะครับ
คุยไปก่อน
เนี่ย
อย่างแล้ว
ตามผมตาม แล้วค่อยมาเบิ่งต่อได้โทรศัพท์
หลงก็ได้ครับหลงเรา เริ่มมาเลยนี่ครับนะ
ลงมาถึงด่าเลยเด้อ
ขอเข้ากับตัวขาด เดี๋ยวจะไปเบิ้งไอ้ ตอนต้มน้ำตัวน้ำกันนะครับ ต้มทำความสะอาด ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ
ติดตามด้วยเจ
เอาที่สบายใจครับ ผมพยายามจะไม่ได้เว้ามากครับมันสิหลงครับ แต่คันที่เว้านี่ว่า ไม่อยากจะเข้าปาก แองจวดเข้าไปจักหน่อยนึงนี่แห้งโพดครับ บอกให้เศร้าเว้าก็บ่เศร้าเว้า เอาละครับเราลงตะขอแล้วครับตัวหนึ่งครับ เรียบร้อย โอ้
ลงอีหลีจ้ะ เอาเดี๋ยว
ตะขอหายตัวหนึ่งครับ
แล้วก็
บอกแล้วเว้าดูอย่าเว้าดูอย่าเว้าดู หายไปไหนวะ คักแล้วคักแล้ว เราต้องถอยหลังกลับอีกแล้ววันนี้ มันอยู่แถวนี้ โอ้หายเลยพี่น้องเรียบร้อยเลย เพื่อวางครบอยู่วะ
ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวหาตะขอก่อน
2 4 6 8 10เดี๋ยวหนึ่งกับหนึ่งเดี๋ยวไปหาตะขอกันงานเขาแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวเจ้าของ
บันทึกวิดีโอยังบอก
ลืมเท้าเหรอ เย็บ เย็บไปแล้วครับ วางวางวางเห็นไหมพี่น้อง ก็มันไกลมันทายให้
เป็นคนเฮ็ดงานเถอะ
ที่ว่า ที่หาเมียที่คนถือกล้องให้ แล้วเราก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับจนตะขอมันหมดนะครับ
อ้าวไม่บ่ลงแล้วเสียงดังได้เลยเต้
นั่นแหละครับตอนนี้เราได้ตะขอคืนมาแล้ว หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เราวางเสร็จแล้วครับ ดูดีๆนะครับ ดูซอยด้วยพี่น้อง เดี๋ยวลืมไปก่อนได้ไหม เดี๋ยวลืมหาลวดมาหน่อยครับ นี่ก็จะเป็นลวด ร้อยสร้อย เป็นท้องนะครับ ท้องครับ ผมม้วนหัวไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะลืม
และแล้วเราก็มาสุดท้ายแล้วก็คือ เคาะตะขอ
ห้อยครับพี่น้องห้อยไปเลยมาห้อยใส่กัน เราจะร้อยใส่ ลวดนะครับใส่บัวนะครับ เพราะว่าจะไปต้มสี
เพราะว่ามันได้ทรงแบบนี้ แล้วก็จะห้อยเอาตะขอลงไป ทำ มันสีให้มันยาว แล้วทีนี้เราก็เงาออกได้
ร้อยตามที่ตะขอออกแล้วก็วางก่อนครับ หลงไม่ได้หลงมาเรียบร้อยได้นะ ได้ ร้านตะขอมาได้ไปสร้างตะขอมาเลย เขาเบาๆนะพี่น้องอย่ารำคาญนะ
เคาะเบามันก็บ่ลงตัว ไม่ยังลงเลย
ขั้นตอนง่ายๆไม่ยากครับแต่มันจะใช้เวลาเฉยๆ
ไว้ใดเนี่ย
เดี๋ยววางไว้ก่อนครับ
วางไว้เลยตามลมเมื่อกี้นะ วางไว้แล้ว
ตอนแรกมันก็จะแบบประมาณว่ากระดูกกระดูกเลย
มอง
ของ มันก็ได้จะ
ก็จะร้อยไปเรื่อยนะครับ
ก็ได้ทรงตะขอ
ตามที่เราตะขอออก เราจะงงไม่ได้ครับสิ่งหลงก็ได้ครับหลงนี่เรียบร้อยเลย
ตัวเลยตะขอให้แน่
หลงนี่บอกได้คำเดียวได้ถ้าหลงนะ
อืม
เรือตะขอให้แน่
ผมขอโทษนะ ตอนนั้นไม่ไป
สนี่ลงได้ค่ะ ขอบคุณที่มา ติดตามแล้วก็มาคอมเมนต์นะคะ เสียงก็ดี
ง่ายๆครับไม่ยาก ร้อยจน พี่น้องจะรำคาญผมนะครับตอนนี้เดี๋ยวเข้าไปเบิ่ง ตอนหักตะขอเลยครับ
จะเอ <laughs> ลวดอันนี้ลวดอะไร จะเป็นลวดตะขอได้ไหม ร้อยรวมกันไหม ไฟคอก็ข้อมือ
แยกแล้วก็แยกไปเลยก็ได้แต่ว่าตะขอใส่พวงกันเลยก็ได้
ถ้าแยกต้องดึงตะขอนี่ไหม ดึงลวดไหม
อีกเลือดตัวหนึ่ง มีตัวเดียวนะ
ก็หนู เอามาดึงหมดแล้ว
ไหนว่าเบิ่งให้
เอาดึงหมดแล้ว
เดี๋ยวนี่
หลังจากที่เราร้อยเสร็จแล้วนะครับตอนนี้
เอาร้อยสิบ
โอ้หักแล้วพี่น้องงามปะ ของเขาก็แม่นของเขาดอกเฮ็ดซื่อๆ
เอามันมีอีกอยู่ไม่ใช่เหรอนี่
เดี๋ยวเราจะมาก๊อกสองครับ
ดึงเลยป่ะเนี่ย
เสร็จพนะเสร็จว่าสันว่า
เอาก่อน
เดี๋ยวเบิ่งตอนหักเลยพี่น้องเดี๋ยวยินนานพอเดี๋ยวยินรำคาญกันเยอะ เอามาพี่น้องที่การหักตะขอข้อมือ เห็นปะ มือจิบจับหายเงียบจิ๊บ
อ้าว <laughs> เฮา
เอาไปใกล้พี่น้องนึงนะ
ข้าแต่โชว์อยู่หนูก็หักบ่แล้วตลอด
งามเลยครับนี่ ระดับฝีมือ ทำงานมากว่า20 ปี
พอดีอะทำแต่แรกเกิด
อันนี้เป็นเจ้นะครับฮักตะขอให้นะ เรียบร้อย
เห็นบ่
จะอยู่ประมาณทรงนี้ครับไปใกล้นะ
เอา
เห็นไหมพี่น้อง
เป็นบ่นี่ ตรงนี้แหละตะขอข้อมือ
เห็นนี่ แล้วเราก็จะหักจนหมดเลยนะครับ นี่โอ้โหแล้วโหแล้วโหแล้ว ทำมาไปแล้วผมว่าเสร็จ อันนี้จะเป็นตะขอ สร้อยคอเสร็จไปแล้ว อันนี้ทรงตะขอใส่คอเลยพี่น้อง เห็นไหม มาเดี๋ยวผมมือเหยียดเอานี่เหยียดดีกว่าก็เห็นชัดเจน นี่ เห็นตรงนี้หักเรียบร้อยแล้วจะมีต้มสีเลยพี่น้องแบบนี้ เดี๋ยวเรารอติดตามนะครับตอนต้มสีอย่างถูกวิธีนะครับเป็นนี้ขั้นตอน